สวัสดีครับ เป็น EP ที่ 3 นะครับ ของวันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 คริสตศักราช 2020 นะครับ 2020 นะครับ ช่วงนี้เวลา 2 ทุ่ม 55 นาทีนะครับนะมีคำถามที่ 2 ก็มาถามครูพัฒน์ได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ First Class นะครับ มาที่ First Class นะครับ ยิปซีคือชีวิต First Class นะครับ เกิดวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับ 2543 อายุ 19 ปีนะครับ อายุ 19 ปีนะครับ ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ โสดใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าความรักโสด แต่เราอาจจะเจอความรักบรรยากาศเก่าๆหนึ่งอาจจะคนเก่าหรือบรรยากาศคนที่เข้ามารักสองทางใจสองใจคนสองคนหรือเปล่านะครับ ระวังนิดหนึ่งนะครับไพ่ขึ้นมาแบบมีส่วนได้ส่วนเสียกันนะครับนะระวังพวกประเภทแบบว่าคนที่เข้ามารักเราแล้วสองรักอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือบางทีคนที่ผ่านการมีคู่ครองแล้ว แต่ยังมีภาระอยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราก็ได้ หรือคนที่มีคนอื่น หรือเจอคนประเภทแบบว่าเขามีคนรักที่ไม่ค่อยชัดเจน แล้วมารักเราเป็นคนซ้อนก็ได้นะครับนะที่ผมพูดเผื่อไว้เลยนะผมพูดเผื่อไว้เลยนะครับ คำถามที่2นะครับ น้องน้ำผึ้งน้องน้ำผึ้งคำถามที่2หรือเปล่าลูกคำถามที่2หนูใส่เลข2มาให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวดูคำถามของน้องผึ้งนะเป็นคำถามที่สวยงามมากเลยนะครับนะขอหัวใจรัวๆนะครับ นะรักกันรักกันทุกคนนะเป็นลูกดวงที่น่ารักนะครับ ดูดวงกับครูพัฒน์ครูพัฒน์กินยาแก้ปวดนิดนึงนะครับ มันจะเลย เสียงก็เลยพูดแล้วไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เห็นไหมครับแล้วก็เบอร์สักนิด <laughs> ต้องขออภัยเนาะนะครับกดแชร์ครูพัฒน์อีกคนละหนึ่งแชร์แล้วใครแชร์ขอให้มีโชคมีลาภแล้ว16นี้หวยก็ออกเนาะ16นี้หวยก็ออกแล้วแต่เอจะเอสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อชื่อบื้อครับผมเป็นตัวผู้ครับสวัสดีครับผมชื่อชื่อบื้อผมเป็นตัวผู้นะครับ นะครับ น้ำผึ้งนะครับคำถามที่2ใช่ไหมลูกนะครับ น้ำผึ้งอยู่ไหมครับถ้าเป็นคำถามที่2น้ำผึ้งอยู่ใส่กดเลข2ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับน้ำผึ้งเนาะนะครับใส่เลข2มาให้ครูพัฒน์ด้วยเนาะน้ำผึ้งเนาะ นะครับ พรุ่งนี้ประกาศนะครับนะเดี๋ยวลูกสาวจะมาไลฟ์ที่เพจครูพัฒน์นะครับนะทุกคนติดตามนะเวลา2 ทุ่มนะครับนะไลฟ์ที่เพจหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับแต่ว่า ต้องสลับกันนะเพราะว่า ลูกสาวครูพัฒน์เขาก็มีเพจนะเพจอมยิ้มทาร์ลอตไดอารี่ด้วยนะครับถึงจะดูเพจใหญ่แต่ว่าทุกคนสามารถไปดูดวงกับน้องเขาได้นะคำถามละ22 บาทเองถือว่าช่วยเด็กนะช่วยค่าเทอมเด็กค่าขนมเด็กนะ อมยิ้มไม่เกเรด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับ First card นะความรักเป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไร มองดู first card แล้วเนี่ย ไม่อดหรอก first card อายุหนูยังน้อยๆเกิดปี 43 เองนะเกิดปี 43 ยังมีโอกาสเจอคนอีกมากมายในเรื่องของความรักนะลูกนะครับ ตอนนี้มีหน้าที่คือ up level ตัวเองให้สวยเข้าไว้เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะครับจำไว้เลยนะกฎของธรรมชาติเป็นผู้หญิงแล้วไม่ดูแลตัวเองแล้วหยุดสวยเนี่ยบอกตรงๆเลยครับ ชีวิตนี้ก็เห่ยเลยนะครับฉะนั้นต้องเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะครับ น้องลำพึ่งนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2535กดหัวใจรัวๆนะครับ น้องลำพึ่งนะวันอาทิตย์นะครับช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์กี่แชร์ก็ได้เนาะดูนะช่วยกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะแชร์กี่แชร์ก็ได้นะครับแชร์ที่ Facebook คือถ้าแชร์ที่ Facebook เนี่ยจะไม่ถูกสแปมนะครับปรับ Facebook ตัวเองไปสาธารณะแล้วก็แชร์ไปนะ พึ่งบอกว่าแก้ไขอย่างไรถึงจะมีความรักที่ดีงามนะครับไม่ค่อยสมหวังเลยนะครับหนึ่ง สิ่งที่ครูพัฒน์มอง จงหาคนเวลาใครเข้ามาหาเราอย่าเอาแค่หน้าตาจงเอาคนที่มีหลักการและมีเหตุผลและตรงไปตรงมาจงอย่าหาคนที่นิสัยเด็กน้อยเกินไปนะครับจงอย่าหาคนที่นิสัยเด็กน้อยเกินไปเพราะว่าหานิสัยเด็กน้อยอยู่กันก็ไม่รอดนะครับเพราะไพ่ขึ้น Page of Pentacles นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดวงชะตานี้มันจะมีคนเข้ามาแน่ๆไม่ต้องห่วงว่าไม่กลัวไม่มีคนรักหรอกนะครับมีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเพียงแต่บอกว่า เราพยายามปรับเปลี่ยนปรับแต่งสังคมหน่อยหรืออาจจะโยกย้ายหน่อยเริ่มต้นจากห้องเราเลยจัดห้องให้สะอาดก่อนเลย แล้วก็ปรับเปลี่ยนหัวนอน เขาเรียกว่าโยกดวงอ่ะปรับเปลี่ยนหัวนอนเพราะคนเราจะนอนซ้ำๆเป็นปีๆปรับเปลี่ยนหัวนอนซะโยกดวงซะนะนั่นคือสิ่งที่ครูพัฒน์แนะนำไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนลุคใหม่นะครับเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่นะครับ สร้างโปรไฟล์ตัวเองให้สวยงามถ้าไพ่ขึ้นมาลักษณะตรงนี้นะครับต้องเป็นคนลักษณะว่าสร้างโปรไฟล์คอนเทนต์เปิดสาธารณะแล้วก็ต้องโลกสวยทำให้คนอื่นเขาเข้าอยากมาดูเพจเราเฟซเรานะ คือพูดง่ายๆว่าเหมือน present ตัวเองอะต้อง present ตัวเองก่อนถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็อยู่ในโลกแค่แล้วก็จะมีแต่คนไม่มีความจริงใจเข้ามานะน้องน้ำพึ่งนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่าต้องประกาศให้โลกรู้นิดนึงนะครับไม่ต้องห่วงหรอกน้องน้ำพึ่งมีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาแน่นะครับ ครับขอเจริญรัวนะครับ นะคำถามที่2ก็2ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาให้ชัดเจนนะครับ ประกาศเลขที่บัญชีสำหรับร่วมบริจาคครูพัฒนะค่ามาม่าหรือค่าอาหารหมานะครับ020296860นะครับธนาคารออมสินนะครับเลขที่พร้อมเพย์0 932256825นะเอาทานน้ำนิดนึง ยิ้มเลยลูกยิ้มเลยยิ้มเลยลูกมองกล้องเลยลูกมองกล้องอย่างแหงนลูกอย่างแหงนลูกทำไมต้องแหงนวะมองกล้องนี่ นะครับออนธัญญา24คือชีวิตแชร์แล้วค่ะลูกเกดนะ 23/10/39 นะครับวันพุธกลางคืนราศีตุลมีโอกาสจะได้ซื้อของที่หวังไว้ไหมคะ เฮอร์มิสครับถ้าเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของมงคลมีโอกาสแต่ถ้าเป็นสิ่งของสวยงามทั่วไปเนี่ยอาจจะช้าถ้าอยากได้ต้องเร่งรัดโดยการ ขึ้น Hermit เนี่ยโดยการใช้ทักษะนะครับมีทักษะหลายอย่างผมไม่รู้อยากได้อะไรนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าบางคนเนี่ยถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยบางคนนะถ้ามีพุ่งเป้าหมาย อยากจะได้ที่ดินอะไรเงี้ยส่วนมากถ้าขึ้น Hermit เนี่ยมักจะได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะช้าหรืออาจจะชะลอเงื่อนไขก็คือก็ต้องสร้างแก้ไขโดยการสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นหรือบรรพบุรุษอะไรประเภทนี้นะครับเราจะได้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเนาะนะครับนะเพราะ Hermit บางทีมันแปลว่าการช้าก็ได้ สิ่งที่ช้าล่าช้าก็ได้นะครับนั่นคือที่บอกไว้ได้อะไรช้าๆเข้ามานะครับถ้าอยากได้อะไรก็ต้องช้าช้านะครับนั่นคือที่บอกไว้นะครับ กดแชร์ไปครับกดแชร์ไปครับครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกดวงดูดวงเรื่อยๆนะครับ นะครับขอใจรัวๆหน่อยครับใครฟังอยู่นะครับขอใจรัว ช่วยแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้น้อยๆนี่แหละครับเพราะว่าทำหมดแล้วก็จะได้รีบลงก่อนนะครับเพราะว่าสุขภาพเห็นไหมตาปื้อๆนิดๆนะครับ <laughs> นะครับ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยค่าน้องหมาเนี่ยอาหารน้องหมาช่วยยิ้มหน่อยลูกโอเค ว่าจะจากได้นะครับปักหมุดไว้ชื่ออารยานะครับเลขที่บัญชีของธรรมนัสธรรมวรันกรนะครับ020296860นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จะเอจะเอนะครับ นะครับโอเค นะคะลูกเกดนะคะคำถามที่2นะครับคุณลูกเกดนะครับ2นะครับคุณลูกเกดทุกคำถามคุณลูกเกดต้องคุณลูกเกดขอใจรัวๆหน่อยครับแล้วกดแชร์ไปแล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตด้วยนะครับคุณลูกเกดครับคุณลูกเกดอยู่ไหมเอ่ยนะ2กดแชร์ไปแล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตให้ครูพัฒน์หน่อยขอใจรัวๆหน่อยนะครับนะครับ นะครับคุณลูกเกดนะครับ นะครับ ออนธัญญาใช่ไหมคุณลูกเกดใช่ไหมครับนะลูกเกดนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับทุกคำถามต้องมีคำว่ายิปซีคือชีวิตเนาะ นะฮะออนธัญญานะลูกเกดนะครับเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ23นะครับ23ราศีตุลนะครับ แชร์แล้วเพื่อนคิดจะคืนเงินเราไหมคะเขาคิดอย่างไรกับเราบ้างเนาะเพื่อนเนาะ ทีหลังอย่าให้ยืมตังค์เลยพวกนี้คืนยากยากนะ ขึ้น3ไม้นะครับบอกไม่ต้องเอาเป็นก้อนก็ได้บอกให้มันทยอยใช้ก็ได้นะถ้ามัวแต่รอเป็นเงินก้อนมันคงไม่ให้สักทีหรอกครับมันอาจจะ คือเพื่อนๆต้องติดตามมันนะครับมีโอกาสได้คืนเหมือนกันแต่อาจจะคืนขยักขย่อนนะครับแต่ถ้าถามว่าเราจะรอเงินก้อนเลยผมว่ามันจะพอคนเราเป็นเงินก้อนมันจะเสียดายแล้วมันจะไม่คืนเรานะครับฉะนั้นลองมาพูดจาหรืออะไรสิ่งของที่มันแลกเปลี่ยนมีค่าได้ก็ลองขอดูนะครับ แลกเปลี่ยนมีค่าได้อะไรอย่างนี้นะครับ นะไม่งั้นมันก็ถ้าจะคืนรอเป็นเงินก้อนเลยยากยากยากนะครับลองหาวิธีการปรับแต่งเนาะ กดแชร์ออกไปนะครับกดแชร์ออกไปนะครับ นะครับมีคำถามต่อไปได้นะครับคำถามที่3ก็แชร์ไป3ครั้งที่ Facebook นะ3ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์สายมาชัดเจนนะครับออนธัญญาขอบคุณมากๆค่ะยินดีครับยินดีทุกคนที่เข้ามาเช็คดวงกันนะครับนะขอให้ได้เงินเนาะนะคิดเงินได้เงินคิดทองให้ทองลูกหนี้ก็ขอให้มาใช้นะครับ ท่านใดที่รอเงิน 5,000 ก็ขอให้สมหวังปรารถนาเด้อครับนะครับ อังสนามารีจันทร์นะยิปซีคือชีวิตนะครับอังสนามารีจันทร์นะครับบุ๊กนะครับ8 มิถุนา8 มิถุนานะครับ2544รุ่นลูกเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่17 ปีป่ะก็น่าจะ1 กรกฎาคมเปิดเรียนหนูจะได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนสนิทไหมคะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเรื่องเพื่อนเท่าไหร่นะเปิดเทอมนะเปิดเทอมกระจัดกระจายนะแต่ถ้าโฟกัสเพื่อนที่สนิทเพื่อนที่รู้ใจยังไม่โดดเด่นนะครับเปิดเทอมแต่บางทีมันตำราบอกว่าเฮ้ย มันจะแน่ใจเลยว่าจะได้เปิดเทอมเดือนไหนอะไรยังไงบางทีมันก็ต้องไปอย่างนั้นนะครับนะครับ ขึ้นเขาก็เลื่อนเปิดเทอมอีกนะครับประมาณนั้น ความปลอดภัยนะฮะความปลอดภัย เพราะว่าโควิด -19 ยังอยู่นะครับโควิด -19 ยังอยู่นะครับ นะครับขอใจรัวนะครับขอใจรัวนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณลูกดวงนะครับ ใครมีคำถามถามอีกได้นะการงานการเงินสุขภาพความรักนะครับเช็คดวงส่วนตัวหลังไมค์มีค่าใช้จ่ายนะครับพื้นดวงใหญ่ครบวงจรนะ999 บาทนะการงานการเงินสุขภาพความรักการเดินทางหรือเรื่องที่เราอยากรู้ทุกๆเรื่องไม่จำกัดเวลา unlimited เรื่องเวลานะครับแล้วก็มีพื้นดวงรายปี599อันนี้ก็ไม่จำกัดเวลา unlimited เหมือนกันในช่วงดูนั้นๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาความรักกลืนไม่ได้คายไม่ออกนะอกตักอกหักรักคุดตุดเมินอะไรเงี้ย399 บาทเราโฟกัสให้ท่านเลยนะครับดวงชะตาท่านจะได้ก้าวผ่านได้ว่าไอ้คนที่ท่านรักนั้นท่านจะ คิดอย่างไรท่านจะเลิกหรือท่านจะอยู่หรือท่านจะไปนะอันนี้ก็คือ399 บาทนะ นั่นแหละครับมีหลายโปรให้เราเลือกเอานะครับส่วนไพ่คำถามนะครับบางคนอยากจะรู้แค่คนนี้รักเราไหมคนนี้คือคนชัดเจนคนนี้คือมิตรศัตรูคำถามละ39 บาทหลังไมค์นะครับนะ ในกรณีที่คำถามเดียวแต่หลายประเด็นนะครับ คำถามเดียวแต่หลายประเด็นเช่น ไม่อยากจะเสียค่าดูดวง399แต่ว่าอยากจะรู้แค่ในสิ่งที่อยากรู้นะครับเช่น คนนี้ นอกใจเราไหม จะคบกับเขาต่อไปได้หรือไม่เราควรไว้ใจเขาไหม คำถามที่ประมาณ 3-5 ประเด็นนะครับเราตอบให้ในราคา คำถามละ 99 บาทแต่ว่ามีสัก 3-5 ประเด็นนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไป นะครับนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ยังไงบื้อ มันอยู่ข้างนอกแล้วหนูเจอหมัดเลยเห็นไหมเนี่ย ต้องอาบน้ำแล้วนะบื้อนะ อาบน้ำนะครับ ขอให้เจริญรัวครับใครฟังอยู่ครับใครฟังอยู่ก็ขอให้เจริญรัวนะครับพิมพ์มานะครับนะครับแล้วก็มีเพจนะครับมีเพจอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ไปกดติดตามกันหรือยังนะครับนะเป็นเพจของลูกสาวส่วนช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชรบกวนหน่อยนะครับช่วยไปกดติดตามด้วยนะครับ ที่ YouTube Channel นะครับหมอภัทรยิปซีโคราชนะขอเจริญรัวนะครับ อย่าลืมนะครับไปดูย้อนหลังได้นะผมบันทึกเทปไว้แล้วก็จะไปหยอดไว้ในช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับที่ช่อง YouTube Channel นะชื่อเดียวกันกับชื่อเพจนะหมอภัทรยิปซีโคราชตามไปนะครับ ยิปซีคือชีวิต3นะครับลูกเกดวัน นะครับลูกเกดสุขภาพที่เป็นอยู่จะดีขึ้นไหมครับลูกเกดสุขภาพที่อยู่ดีอยู่จะดีขึ้นไหมเกิด23ตุลาราศีตุลนะครับวันพุธกลางคืนยังไม่ดีขึ้นนะลูกเกดนะครับเหมือนก็มีปัญหาหรือมีโอกาสเรื้อรังหรือช้าชะลอได้นะครับ ช่วงนี้แนะนำว่าให้ไปรดน้ำมนต์นะครับรดน้ำมนต์จากพระที่พรรษาสูงๆหรือพระสายสมาธิบ่อยๆนะไล่สิ่งที่เป็นอัปมงคลหรือชั่วร้ายออกไปด้วยนะลูกเกดถ้าคนอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับพระพรรษาสูงๆเด้อสายสมาธิยิ่งดีหรือพระปฏิบัติธรรมนะยิ่งได้พระปฏิบัติธรรมเห็นดีเห็นงามได้นะครับน้ำมนต์ก็จะขลังนะกำลังเทวดากำลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมันก็จะมีพลานุภาพมากๆเลยนะครับ นะครับ นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ นะเดี๋ยวก็ใกล้จะลงนะวันนี้มาเร็วไปเร็วเพราะว่าครูพัฒน์มีนัดเช็คดวงนะครับมีนัดเช็คดวงนะครับของคนต่างประเทศอยู่ด้วยนะครับก็เลยอาจจะไลฟ์เร็วหน่อยจริงๆว่าจะขึ้นสัก3 ถึง 4 ทุ่มนะวันนี้นะเพราะว่าช่วงเวลาขึ้นที่2 ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่คนดูข่าวคนกินข้าว ช่วงเนี้ยคนจะน้อยแต่ว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าครูพัฒน์ก็บอกว่าถ้ามีคนเข้ามาก็ดูเท่าที่ดูนะครับประมาณนั้นนะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะแล้วก็ไปกดติดตามวิธีการกดติดตามเพจที่ถูกต้องอย่ากดแค่ถูกใจนะมีไข่ปลานะครับมีเพจ2เพจนะครับเพจที่แนะนำก็คือเพจหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วก็เพจอมยิ้มทาวน์ไดอารี่ของลูกสาวนะครับแต่พรุ่งนี้ลูกสาวจะไปไลฟ์ดูดวงที่เพจผมเพจใหญ่นะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพิมพ์นะครับ นะ เวลาเรากดติดตามเพจนะครับให้เรากดนะปุ่มไข่ปลาข้างล่างพอกดปุ่มไข่ปลาข้างล่างปุ๊บมันจะให้เราติ๊กนะติ๊กติ๊กนะ ติ๊กติดตามนะที่ซ้ายมือนะพอติ๊กติดตามที่ซ้ายมือเสร็จแล้วเราก็ติ๊กขวามือแล้วก็ติ๊กถูกให้เห็นไลฟ์สดหรือเห็นโพสต์ก่อนแรกๆนะครับ เนาะ 0624480844 นะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับแต่เอแต่เอแต่เอ เบลไหมเบลไหมเบลไหม ชื่อบื้อเบลไหมชื่อบื้อเบลไหม นะครับ ชื่อบื้อเป็นหมาที่น่ารักแล้วเบลเบลนะครับตะเอตะเอนะครับสวัสดีครับผมชื่อบื้อครับนะครับ นะครับ ก็พยายามพาเพื่อนมาเช็คดวงกันนะแล้วกดแชร์ออกไปนะครับเพราะการแชร์สาธารณะเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะครับคนที่เขาเดือดร้อนหรือเขามีปัญหานะครับเขาสามารถมาดูดวงครูพัฒน์ได้ โดยตรงที่เราเปิดช่องทางที่เขา ถ้าเขาเดือดร้อนนี่เขาไม่ต้องเสียเงินเลยนะตรงนี้นะหน้าไมค์นะแล้วดูดวงหน้าไมค์ก็แม่นยำได้นะครับดูดวงนะครับแต่เราต้องถามใช้คำถามที่มีความรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับเรานะครับแต่อาจจะมีข้อห้ามบ้าง ฉันจะตายเมื่อไหร่ฉันจะรวยเมื่อไหร่อันนี้ผมไม่อยากจะตอบนะครับคุณลูกดวงนะครับไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ แฟนนอกใจไหมแฟนหนูมีชู้ไหมอันนี้ไปตอบซะประหยัดเงินสุดก็คำถามละ39 บาทอะไรเงี้ยหน้าใหม่จะไม่ตอบคำถามที่หมิ่นเหม่เพราะว่าบางทีถ้าตอบไปเนี่ย เพื่อนของแฟนเรามาฟังคนอื่นมาฟังมือที่สามมาฟังเนี่ยมันเป็นผลไม่ดีนะครับดีไม่ดีทำนายหน้าใหม่เผื่อทำนายผิดพลาดก็มีนะครับไม่ใช่ว่าหมอดูเนี่ยจะไม่ทำนายผิดนะหมอดูก็ทำนายผิดเยอะแยะนะครับเนาะ นะครับ ครับขอหัวใจรัวๆนะครับขอหัวใจรัวๆนะครับรักกันรักกันนะรักกันฝากแชร์นะครับรักกันรักกันนะ รักกันฝากแชร์นะ รักกันด้วยใจของอะไรไม่ต้องเอามาฝาก เงินนะมีไหม <laughs> ใช่ไหมสิ่งสำคัญที่สุดคือเงินนะมีไหม อะไรอย่างนี้ใช่ไหม นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับเช็คดวงกับครูพัฒน์นะครับ มีความแม่นยำนะอย่างที่ผมพูดแล้วนะครับใครที่ดูพื้นดวง999 599 หรือ399ถ้าไม่แม่นยำคืนเงินได้นะครับนะครับ นะครับ โอเคนะครับ หมดแค่นี้ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าหมดแค่นี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube ช่องหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับคืนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเอาแบบเงียบๆเรียบร้อยไม่ต้องคนเยอะนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่นะครับ